สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริ อุปาริมายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิยายะ ทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอานา ปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ ภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ ภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุระ อุปริมายะ ทิสายะ ภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อัตตภาวะปะปะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อัตตภาวะป ปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหตถิมายะ ทิสายะ อัตตภาวะปะริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ อัตตภาวะปะริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา ปัจฉิมายะ ทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา อุตตรายะ ทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา ทักขิณายะ ทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา อุตตรายะ อนุทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา ทักขิณายะ อนุทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา เหตถิมายะ ทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา อุปริมายะ ทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา สุขี อัตตานัง ปริหะรัน สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหตถิมายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรามยะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยาปัชชาสุขีอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอเวอริยาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปุรัตถิมายะทิสายะอนิอนาริยาอเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวรา อเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุระทิ อุปาริมายะทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาเวลา อเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอปราอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาเวราธรรมอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวราธรรมอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ เทวาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ เทวา เอวะ อวะ อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ มนุสสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหตถิมายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ วิน วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหตถิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ อิเมหิ ทัสสหาเกกาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานัง ปีละนัง วัช วัชเชตวา อปีละนายะอุปคาตัง วัชเชตวา อนุปคาเตนะ สันตาปัง วัชเชตวา อสันตาเปนะ ปริยาทานัง วัชเชตวา อปริยาทา เนนะ วิเหสัง วัชเชตวา อะวิเหสายะ สัพเพสัตตา อะเวริโน โหนตุมา เวริโน สุขิโน โหนตุมา ทุกขิโน สุขิตัตตา โหนตุมา ทุกขิตัตตาติ อิเมหิ อัฏฐหา กาเลหิ สัพเพสัตตา เมตตาตา เมตตายาติ เมตตาตัง ธัมมังเตตะยะตีติ เจโตสัพพหา สัพพะพยาปาทะปะริยุ ทาเนหิ มุจจตีติ วิมุตติเมตตาจะเตเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิฏฐิตา บทที่สิบเก้า เทวดาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพ ปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิสัมปตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาลิภัพิรตา โหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัน พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพสัตตาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพสัตพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันกลังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันปัจจัปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ขอวัตถุมงคลมงคลให้นางกีฬาวันเกตแก้วอยู่นะให้ด้วย ดวงวิญญาณด้วยมีพระบ้านได้ช่วยตามตามตะวันวงพงขุนโจรคำพีถ้าท่านคอยทักท่ พ้นทุกข์ ถ้าท่าน ขอให้เป็นดวงวิญญาณของท่านไปสุขสบาย ได้รับผลบุญที่นางสาวญดา ก้องวณิชกุลชัย ได้สวดมนต์ในวันนี้ ขอบุญนี้การสวดมนต์สี่สิบเอ็ดหน้านี้ ไปถึงนายอธิราวันศรีแก้ว ให้พ้นทุกข์ ให้มีความสุข ให้เป็นกำลังใจที่มีความสุข ไม่ทุกข์ ไม่ร้อน ไม่เจ็บ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอให้ได้รับบุญนี้ทั่วหน้าด้วยเทอญ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ